ดูผลงานที่เสร็จแล้วนะคะ ปูกระเบื้องค่ะ กระเบื้องในร้านวรดาผ้าคามนะคะ ปูเมื่อวานนี้ฝนตก ฝนตกมากเลย เจ็บของชูละหุก เจ็บวันนี้จัดเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากนะคะ เชิญท่านใดได้นะคะ เข้ามาชมในร้านวรดาผ้าคามนะคะ สินค้ามีมากมายนะคะ พร้อมขายนะคะ พร้อมขายนะคะ วันนี้เราพร้อมขายแล้ว แม่ๆนะคะแม่ๆท่านใดที่สนใจก็โทรหาวรดานะคะ เมื่อวานวรดาไม่ได้อัดคลิปเลยค่ะ ปูกระเบื้องนะคะนี่ค่ะ ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ สะอาดสวยงามนะคะ ยังไม่ได้นี้เท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ได้ขัดมันนะคะ วันนี้จะขัดมัน จะซื้อน้ำมันมะกอกให้น้องอองฟองถูนะคะ น้องอองฟองตอนนี้ว่างงานนั่งเล่นเกม เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะซื้อน้ำมันมะกอกมาให้ขัดพื้นนะคะ น้องอองฟองอยู่ด้วยกันจนเจ็บเลยนะคะ เมื่อวานฝนตกโอ้ยชุลหุกชุลหุก นี่ค่ะ สวยงาม ตู้แต่ละตัวก็มีล้อดึงนะคะ มีล้อดึงมากมายขายของไม่ดี แต่จะก็จำเป็นต้องหาเงินมาทำนะคะ มาทำให้มันดูดีให้มันดีขึ้น เพราะว่าอายุมากแล้วเก็บของเยอะๆก็ไม่ไหวนะคะ ก็เลยเอามาทำนะคะ ก็นี่คะเราถ่ายรูปอะไรก็จะได้สวยนะคะ สวยงามพื้นสวยนะคะ เอาสีเรียบๆง่ายๆนะคะวรดาไม่ไม่เอาสีเด่นชัดนะคะ เรียบเรียบง่าย เพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปหรืออะไรมันก็จะโอเคนะคะ สวยงามนะคะ วันนี้วรดาก็จะอัดคลิปสินค้าถูกๆสวยๆให้นะคะ ให้แม่ๆทุกคนนะคะ ได้ซื้อได้เอฟงามๆของร้านวรดาผ้าคามนะคะนี่ค่ะได้พื้นใหม่แล้วนะจ๊ะวันนี้โอเคนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วมากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ วรดาผ้าคามรักทุกคนค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่ดูแลที่ติดตามที่อุดหนุนสินค้าวรดาผ้าคามเรื่อยมานะคะ ขอบพระคุณค่ะ รักทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย